สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกทุกท่านนะฮะพบกันประจำ เช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่สี่นะ ศุกร์ที่สี่นะครับเรามาดูผลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะ อ่ะเริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะครับ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะตัวนี้ไม่มีเลย นะฮะ หนึ่งหนึ่งสามสามสามครับน้อยปกตินะครับหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็สามสามนะ อ่าไม่มีเหมือนกันนะฮะตัวนี้ แล้วก็ วี ไอ พี ศูนย์สองเก้าแปดห้านะครับศูนย์สองเก้าแปดห้านะครับ อ๋อเก้าศูนย์สองจุดนี้นะครับสามตัวเลยนะครับ ศูนย์สองเก้าแปดห้า ศูนย์สอง แล้วก็แปดห้านะครับ เข้าที่ตัววิ่งรูดนะ เน้นตัวเด่นไม่เข้านะครับ สองเก้าแปดห้านะครับศูนย์สองเก้าแปดห้า โอเคครับ ตัวนี้เข้า วันที่สองแล้วนะ มาครบเลยนะครับสามตัวนะครับ วันนี้ถ้าเป็นอีกก็จะเป็นวันที่สามนะหรือไม่ก็หลุดไปนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะจุดนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูของวันนี้นะฮะวันที่สี่นะครับ หนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สามสามนะครับ ผิดนะครับ อันนี้เป็นหกแล้วก็แปดอันนี้ หกเจ็ดนะครับ นี่เลขสี่นะฮะ ห้าหกเก้าศูนย์สอง เจ็ดเก้าแปด ห้าหกหก เจ็ดแปดหนึ่ง สีน้ำเงินไปดูเลขสี่กันหน่อยนะครับ สีน้ำเงินนะเป็นเลขสองนะครับ แปดเก้าศูนย์สอง เจ็ดแปดหนึ่งสามห้า ในกรอบนะฮะ หก แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ก็จะเป็นแปดหก แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดห้านะครับ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะครับ วิ่งรูดวันนี้เลข แปดแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูต้นเน้นกันหน่อยนะฮะ ไม่มีเลยดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เลขแปดมีหนึ่งสอง สามสี่ เลขเก้าหนึ่งสองนะครับเลขเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เลขหกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ เลขห้าหนึ่งสองสามนะครับ เลขหนึ่งหนึ่งสองนะครับแปดเจ็ดไปแล้วครบแล้วนะครับ แปดเจ็ดหกห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อันนี้มีแปดมี เลขแปดเลขเดียวนะ แปดเจ็ดแปดหกแปดห้า แปดห้า แปดเจ็ด แปดหก แปดหกและแปดเจ็ดนะครับ นะโอเคครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ